แล้วท่าน
ก็คือข้างใน
มองสถานการณ์ยังไงหลังจากที่ท่านออกมาจากพรรคเนี่ยนะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงครับ
ก็เป็นห่
สถานการณ์
วงนะครับทุกคนก็คงทราบดีที่ติดตามข่าวอยู่ว่าจนขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกหัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารชุดใหม่ได้ ก็เป็นห่วงเพราะว่าก็ผูกพันกับพรรคนะครับอยู่มา30กว่าปี
ครับ
อยากจะเห็นพรรคมีความชัดเจน
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ผลการเลือกตั้งแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น 4-5 ปีที่ผ่านมาก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า ถ้าพรรคไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็คงจะลำบากในอนาคต
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้มี วิธีการนะครับจริงๆแล้วกรรมการบริหารชุดปัจจุบันแม้จะเป็นชุดรักษาการผมก็คิดว่าน่าจะต้องพยายามสร้างกระบวนการบางอย่างให้สมาชิกพรรคเนี่ยสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้ว่าทิศทางพรรคข้างหน้าจะเอาอย่างไร นะครับแล้วก็ต้องหาคำตอบตรงนี้ให้ได้